ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ผม Best พาลุย entertainment นะครับ วันนี้ก็ มันก็ช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็มีอุปสรรคในการส่งปลานะครับ ก็หลายท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็มีทั้งส่งไป จาก ทางไปรษณีย์นะครับ ก็เขียนว่าปลากัด แต่ว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนจัด บางคนก็ห่อฟอยล์กันความร้อนหรือกาบกล้วย หรือใบตองอะไรต่างๆต่างๆนานานะครับ ก็มันก็ช่วยระดับหนึ่งนะครับแต่ของผม ห่อทั้ง 2-3 อย่างนะครับ แล้วก็ ครับตัดแผ่นโฟมนะครับ เท่ากับกล่อง นะครับ เพื่อจะทำเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ อีกชั้นหนึ่ง เพื่อจะให้ในกล่องของเรานี่ ลองโฟมไว้ในกล่องเลยนะครับ ก็อันนี้ด้านข้างกับในก้นกล่องครับ แล้วก็ตรงนี้ ด้านขอบอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีฝาปิดอีก และข้างในก็จะ แพ็คปลาด้วย ห่อใบตอง หรือใส่กระดาษ ชุบน้ำก็ว่ากันไปนะครับ แต่อันนี้จะ กันความร้อนได้ 60-70% ครับ จะเพิ่มโอกาสในการ ส่งปลา ทั้งปลาสวยงามและปลากัดนะครับ ได้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขนาดกล่องก็ เป็น C2 นะครับ ก็ ขนาด C2 ก็จะสูงนะครับ กล่องจะออกสูงนะครับไม่ยาวสูงนะครับเพื่อจะได้ยัดพวกใบตองหรือพวกฉนวนกันความร้อน ได้เยอะขึ้นนะครับ จำนวนปลาก็ประมาณ 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวก็ว่ากันไปนะครับ ในกล่องหนึ่งนี่ครับขนาดกล่อง ก็ตัดอันนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับ ตัดให้ได้ขนาดตามขนาดกล่องนะครับ แล้วก็เหลือ ให้มีฝาปิดด้านบนอีกทำฝาปิดได้บนอีกชั้นหนึ่งครับ กล่องของเราจะได้มีความ ไม่มีความร้อนเข้ามาแทรกแซงเข้ามา กล่องก็จะได้เย็นขึ้นนะครับ ปลาก็จะไปถึงลูกค้าแบบ ปลอดภัยยิ่งขึ้น ก็มีเกร็ดประมาณนี้ครับ พอแพ็คปลาใส่ในลงในกล่อง ทำแผ่นโฟมปิดด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นฝาปิด ปลาก็จะ ปลอดภัยยิ่งขึ้น ส่งไปก็ มีความมั่นใจ 70% ว่าปลาจะปลอดภัยถึงลูกค้านะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเกร็ดสาระน่ารู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ คนที่จะส่งปลานะไป ไกลๆนะครับ หรือใกล้ๆก็ช่างช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เดือนเมษา พฤษภาช่วงนี้อากาศร้อนจัดมาก ถ้าใครส่งปลาส่งปลาสวยงามนะครับปลาไม่ใช่ว่าแต่ปลากัดปลา ทองปลาสอดปลาอะไรก็ว่ากันไปปลาหางนกยูงนะครับ ก็ ตัดแผ่นโฟมนะครับ ผมก็ซื้อจากตลาดนัดนะครับ จากตลาดเป็นแผ่นใหญ่ๆมา ครับ แผ่นยาวๆใหญ่ๆ ก็ขนาดความหนาของแผ่นนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับเอาตลับเมตรวัดนะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ ความหนา1นิ้ว ความยาวก็เมตร50ครับ เมตรหนึ่งพอดีครับ กว้างเมตรครึ่งนะครับ ความยาว ก็มาตัดซอยๆแบ่งๆนะครับ แบ่งๆเป็นชิ้นเป็นชิ้นตามขนาดกล่องที่เราซื้อมานะครับ กล่องเล็กก็ตัดเล็กเล็กลงนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ตาม คลิปต่อไปนะครับ ของ Best พาลุย entertainment นะครับ ไม่ได้ทำคลิปนาน <laughs> ไม่ได้ไปหาปลาทีครับช่วงนี้ก็อากาศร้อนจัดนะครับ ก็น้ำก็แรง ก็ฝาก ชมคลิปต่อไปนะครับ อาจจะมีพาไป สำรวจแหล่ง หรือพาไปเที่ยว หรือพาไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็ติดตามคลิปผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ